โคตรน่ารักเลย
ใครมา
ไม่เดี๋ยวกูออกไปดูให้แป๊บนึงนะเพื่อนนะ
แล้วมึงเข้ามาในห้องทำไมออกไปดูดิ
ทำไมปิดประตูใส่เราอ่ะ
กูเขินกู
ติแก อ๋อ อุ้ย
องหญิง
พี่เขาบอกว้าวุ่นนะ
ว้าวุ่นเลยฮะ
เอ้า ว่ายังไงเล่า
เขิน
สิงศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาชื่ออะไรเล่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขาชื่อสิงห์ผมฉันก็มีสิงห์เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
สิงห์ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อนี่ก็เหมือนกันมาก่อนน่ะ
ชื่อมาก่อนอะไรอ่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิงห์สถิต
อืม
อ๋อ
<laughs> แหมหยอกเล่นหยอกเล่น
องค์หญิง
อ๋อ ฮะเป็นไรอ่ะ เป็นไรเหรอหมอนรองกระดูกเหรอลูก
อืม
ยังไงอ่ะ
ลองหน่อยก็ได้ครับมันต่ำ
แหม
เพื่อมันต่ำ
เดี๋ยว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  เออหญิงต้องขอโทษด้วยนะที่มาโดยพลการน่ะจริงๆแล้วหญิงก็คิดอยู่นานว่าจะมาดีไหมโอ้แต่ว่ามันอดใจไม่ไหวเลยอ่ะเฮ้ย ไอ้มุดดินไปแล้วมั้งน่ะ เป็นไรน่ะเธอ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นไร
โอ้โห
หญิง ธุระมีอะไรไหม
ก็จริงๆแล้วหญิงก็มีธุระนั่นแหละก็อยากจะมาแสดงความยินดีไงอ่าหน้าอยู่นี่ หน้าอยู่นี่ค่ะ มองมองหน้าสิ
ไม่กล้ามองพระพัก
หญิงอนุญาต
ยังไม่ได้รับอนุญาต
ฮะ
พระเจ้าค่ะ
นี่หญิงให้ให้อนุญาตให้เงยหน้าขึ้นมาเลยอืม <laughs> เดี๋ยวตาเป็นอะไรนะ
เมื่อคืนนอน
มอง พักพักนี้น้องมองต่ำนะ
เมื่อคืนนอนตาตกหมอน มันเลยต่ำ
ตาตกหมอน
งัดขึ้นมาไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ตาตกหมอนแล้วยายล่ะ
แต่ นะฮะ
ยายตกแล้วยายล่ะ
ยายตกเตียงสิ
เออ ดีนะกูรับไว้ทันนะ <laughs> โอ๊ยตายแล้วเนี่ยหญิงอ่ะตั้งใจแล้วก็ว่า
สมคา องค์หญิงมีธุระ
มองอะไรของมันวะ
โน่นมองโน่น
หน้าอยู่ดิ
ไม่รู้สิกระหม่อมฉันคิดว่า โอ้ยแสดงที่ว่าหมอดูทักเนี่ยเป็นเรื่องจริงแน่เลย
เป็นอะไร เขาทักว่าอะไรเหรอ
เขาให้เปลี่ยนชื่อ
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ให้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสิงห์ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
เหรอ
ชื่อเดิมชื่อสิงห์ขนองนา
สิงขนองนาขนาดนั้นใช่เหรอ
เขาบอกว่าเองนะเป็นคนจังไรนะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนชื่อแล้วยังจะเป็นอยู่เปล่า
เหรอหญิงก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเอ๊ะแต่เหมือนเหมือนจะจริงอย่างที่หมอพูดนะมึงเนี่ย
องค์หญิงมีธุระจะมาหาใครอ่ะ
ก็หญิงก็มีธุระนะสิคือคือจะบอกว่าแอบรักผู้ชายก็อยู่คนหนึ่งอะ
เหรอ
คือว่าที่ที่ที่มัน
ที่องค์หญิงพูดนี่ก็มีเหตุผลนะ
อ่ะ เออ รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้สิ
หญิงหยอกเล่น
แค่เข้าใจก็พอแล้ว
คือว่าหญิงอ่ะแอบรักผู้ชาย ชื่อสิงห์เหมือนกัน
จริงนะป้า
ใช่ ฉันน่ะชอบชอบเขา
องค์หญิง โอ้ชอบเขา
ไอ้เขาหล่อมากเลยอ่ะ หล่ออ่ะ
องค์หญิง อย่าสิเดี๋ยวตูดติดกัน
โอ๊ย
โอ้ยป้าไงเนี่ย
เขินน่ะเขินน่ะ
คนนะอย่าตูดติดกันเซ่
ไม่ใช่วิ่งฉับฉับตลับติดตูดอย่างนั้น
อืม
เออ ฉันชอบสิงเอ่อ สิง สิงแก้วอ่ะ อยู่ไหม
องค์หญิงชอบสิงแก้ว
อ่ะ อืม
จริงเหรอ
จริงสิ
โอ้ ถ้าอย่างนั้นองค์หญิงเข้าไปข้างในเลยสิงแก้วอยู่ข้างในพระเจ้าค่ะ
อยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่
ขอบใจมาก
ไอ้แก้วองค์หญิงมาลงมาก่อน
แล้วจักเลยเอา เอาโอ้โห แหม
ถวายบังคมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
องค์หญิงกระหม่อมฉันก็คิดว่าใครองค์หญิงกนกวรรณนี่เองแต่
ดูสิตก